เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่เยอะครับ มีตัวบ้าน 3 ห้องนอนครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีลานซักล้างหลังบ้านให้ด้วย แล้วก็ยังมีพื้นที่รอบบ้านเหลือๆครับ ปลูกพืชผักผลไม้ทานกันได้เลยจัดสวนหย่อมต่อเติมทำที่นั่งเล่นได้สบายๆ ซอยเข้าบ้านเป็นซอยตันครับ เงียบสงบ ไม่วุ่นวายแน่นอนครับ รถไม่ผลักไขว่ไม่พลุกพล่าน แต่เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นเลยทีเดียว รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆก่อนนะครับ มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้ได้เยอะครับ เจ้าของเปิดขายในราคา 3,500,000 บาทนะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยทำเลดีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในตัวบ้านสวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย พร้อมอยู่ ห้องโถงกว้าง เป็นห้องโถง2ตอนครับครัวมีพร้อม เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ หลังนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่อุดรธานีครับ สนใจก็ไปดูกันก่อนได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ